อ้าว สวัสดีครับ ที่นี่อุดรธานีครับ หนองประจักษ์ เบาๆฮะเหยาะๆฝนตกต้อนรับเราเป็นอย่างดีนะครับ โอ้โห มีใครวนบางคนกลัวฝนครับ ไม่มาละกลัวฝน แต่อย่างแล้วฮะ แค่นี้โหเย็นสบาย ไปครับไป หนองประจักษ์อุดรครับผม ไปนะฮะตอนนี้ก็มาถึงเป็ดแล้ว น้องเป็ดเปียกฝนนู่นที่นี่ไม่มีใครกลัวฝนเลยครับอุดร